ไหมคะทุกคนตัวต่อไปอ่ะนักสู้ผู้พิทักษ์สุสานนะคะทุกคนมันจะอยู่ที่สุสานรองออริซ่าซึ่งฟางมีสุสานวีรชนออริซ่ามาแล้วรองออริซ่ามันจะอยู่ประมาณตรงนี้นะที่ฟางปักหมุดไว้ฟางจะควบม้ากบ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 ไปนะจ๊ะตามเส้นทางเลยโอ้โห โคตรสูงเลย ว้าวเสียงอะไรวะเนี่ย คงไม่มีอะไรตามเรามาเนาะโอเค หมี เจอหมีอีกแล้วระวังหมีตะปบ ไป หนีหมีอีกแล้วจุกตูดอีกแล้วเรา อ้ายหมี จะเอาชีวิตมาทิ้งกับหมีอีกแล้ว โอ้ยหมียังไม่เลิกเลย ใจเย็นลูก โอ้ย เราเข้าไปดูก่อนว้าเหรอ ไป เข้าไป เคหมีว้าว ตายหมีขย้ำ ตายปะวะ เหมือนจะแน่นิ่งไปเลยอ่ะ มันขึ้นว่าคนศพอ่ะ โอเคหมีตายแล้วค่ะทุกคน คือตายไปแล้วอะไม่น่าจะมีตัวแล้วแหละ ไป นั่นไงมีอีกตัวหนึ่งจริงด้วยอ่ะ ดาวหางเหรออาซูน โอเค เหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะ ไป ดินแดนคาถาเริ่ม เวทอาซูน เฮ้ ไป สู้หมีอ้าว มันไกลไปอ่ะ ไป ก็ไม่ได้ ไกลไปหรอ เอาใหม่ หมีมา ตายแล้ว โอ้โห ตัวโคตรใหญ่เลย เฮ้เติมเวทแป๊บ เฮ้ เข้ามาไม่ได้หรอ เอ๊ะชะโงกดูหน่อยชะโงกดูหน่อย หายไปไหนแล้ววะ แต่ยังได้ยินเสียงอยู่นะ นั่นไง มา ไป เฮ้ซัด ซัดซัด เฮ้ ซัด เฮ้ โดนมันคำรามทีก็ปิวอะ ไป เฮ้ซัดซัด ระวังมันตะปบ อีกทีหนึ่งก็ตายแล้ว เฮ้ แน่นิ่งไปแล้วจ้า เฮ้เก็บ เฮ้ ไป อ่ะไปเราต้องเข้าไปในประตูนี้นะคะทุกคน แล้วมันก็จะถึงสุสานรอออริซ่านะคะทุกคน โอเค นี่ไงสุสานรองออริซ่าที่ฟังบอกอ่ะ check in checkpoint กันเลยจ้า ลงไปเลยจ้า เอ๊ะ เอ๊ะ ศัตรูเหมือนโอ่งหมัดเหล็กเลยอะ ต่อไปกระต่ายโอ้ยเจอน้องโอ่งน้องโอ่งตะลุมมุกปิก เอ้ยไม่ใช่ตะมูตะมิ โอ่งเล็กๆอะน่ารัก น่ารักจริงๆมันมีหีบสมบัติ เอ๊ะ เปิดก่อน อ้าวไม่ใช่หีบติดกับดักเคลื่อนย้าย แม่เจ้า ไม่ใช่หีบของอะแล้วมันเคลื่อนย้ายลงมาไหนวะเนี่ย เอาแล้วไง เอาแล้วไง วาร์ปก็ไม่ได้ ติดกับดักด้วย ปะ เราต้องค่อยๆไปนะคะทุกคนทางนี้ไม่มีทางนี้ไม่มีเดินลงไปจ้า เลนซ้ายแลขวาโอ้โหเจอแต่โครงกระดูกไอตัวเนี้ยต้องซัดให้หมอบซัดให้ตายเลย มันไม่ตะมูตะมีเหมือนโอ่งน่ารักน่ารักหรอก ตัวเนี้ย กัดทีทะบ้า โอ้โหมันมาอีกตัวนึงแล้วไป เฮ้ เข้าไม่ได้อ่ะเราต้องหาทางเข้าไปด้านใน โดนสายฟ้าลบกัน ไอตัวนี้ ไป เฮ้ ระวัง ซัดอีกทีนึง โอ้ย ระวัง ไอตัวเนี้ยมันดุทุกคน โอเค โอ้ยตัวเนี้ยดุกว่าหมาอีก เนี่ยระวังนั่นไงว่าแล้ว โอ้ยข้างหน้าเป็นหีบที่สองนะคะทุกคนแต่เราต้องซัดไอ้ตัววอแวร์เราเนี่ยทั้งหน้าทั้งหลังเลยอะ ตายมันลุมสกรรมเราวะ เอ้ยเติมเลือด เฮ้ ไอ้บ้า ไปไปโอ้ย นั่นก็ปล่อยสายฟ้าลงมา โอ้โห ไป นี่เราเจอหีบที่สองแล้วเราจะติดกับดักอีกไหม ว่าแล้วติดกับดักขึ้นย้ายอีกแล้วว่า โอ้ย โอ้โหโอ่งหมัดเหล็กโอ้ย item สีม่วงด้วย โอ้โห เจ็บสิจ๊ะ อ้าย พี่องใจเย็นๆกับน้องหน่อย โอเค เติมเลือด มันมีหีบอยู่ตรงกลางอะ เปิดเลย เราโดนกับดักเคลื่อนย้ายอีกแล้วจ้า โอเค ไป เราต้องหาทางเปิดประตูให้ได้เลยอะ ไป พลางตัวก่อน พลางเป็นเก้าอี้แล้วจ้ะ ไป เก้าอี้สอดแนมไปก่อน ไม่รู้เลยอ่ะมันเปิดประตูฮ่องกงมันยังไงวะเนี่ย โอเค ไป เหมือนมันรู้ตัวระวัง สัตว์ก็สัตว์จ้ะ เอ้ย ระวังนะฟังระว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 ังโอ้โห โอ้มัดเล็ก ค่ะสององค์ด้วย เอ้ย เดี๋ยวหาจังหวะเติมเวทกัน ไอ้ป้าเติม เดี๋ยวเติมเวทได้แล้ว โอ้ยยิ่งไม่อยากสู้อยู่ เฮ้ ไป เฮ้ ง เอ๊ะ ตายแล้ว เอ๊ะ เก็บ เฮ้เก็บ เนี่ยเราจะเปิดประตูมันยังไงอะทุกคน เราใช้ไฟติดตะเกียงก่อน ต้องหาวิธีการออกจากไอ้ลูกกรงนี้ให้ได้เราหาทางออกจากไอ้ห้องกรงนี้ไม่ได้สงสัยเราต้องเปิดหีบวาร์ปกลับแล้วอะ ไป โอเค ไปกัน มันเหมือนคลื่นย้ายเรากลับมาที่เดิมนะคะทุกคนเอ๊ะเดี๋ยวฟังขอมองก่อนนะเอ๊ะ เหมือนทางด้านขวามือ มันจะมีทางไปต่อได้ปะ นั่นไงประตูลวงตาเราจริงๆด้วยอ่ะ เอ๊ะข้างหน้าเรามีกล่องนึงอ่ะ ไป ว้าว ตัวระเบิด ตัวโอ่งระเบิด โอ้โหมันจะทำให้เราระเบิดไหมวะเนี่ย ไป ตายแล้ว ทีเดียวคือมันก็ตุ้มในตัวมันด้วยนะคะทุกคน โอเค เรารอตัวระเบิดมาแล้วหนึ่ง เอ้ยมันมาอีกหนึ่ง ไป โอ้โห สะเก็ดระเบิด เต็มเต็ม โอเค เจอหีบอีกหีบหนึ่งแล้ว ติดกับดักเคลื่อนย้ายอีกแล้วจ้าแม่คุณลุนช่อง อ่ะ มาทางไหนของมันวะเนี่ยโอ้โหตัวนี้ ซัดเลยจ้ะ เก็บ อ่ะซัดไปเลย โอเค ไป มันจะวาร์ปออกมาจุดด้านบนนะคะทุกคนอ่ะมันมีบันไดให้เราเดินขึ้นไปเราเดินขึ้นไปก่อนนะจ๊ะ โอเค แลซ้ายแลขวาโอ้ ไป โอเค ไปค่ะทุกคน อ่ะ ระวัง เอ้ยเวทหมด โดนลงมาข้างล่างแล้ว โอเคเวทไม่หมดนะคะทุกคน ไป อ่ะ ไม่ได้เลยตัวเนี้ย ไม่ได้เลยตัวเนี้ย ไป อีกเทนึง โอเค ไป เดินขึ้นไปก่อนนะจ๊ะ มันเหมือนทางกลับของเรานะคะทุกคน อ่ะ โอ่งยักษ์ด้วย ตอนนี้มีโอ่งยักษ์เฝ้านะคะทุกคน เก็บ โอเค ไปสิคะจะรออะไรล่ะ เพนสิ โอเค ไป โอ้ยเหมือนเดินอยู่ในเขาวงกตเลยอะ ตายแล้ว ตายแล้ว อ่ะ เราเลี้ยวซ้ายไปอีกรอบนึง โอเค เปิด ติดกับดักเคลื่อนย้ายอีกแล้ว โอ้ยเมื่อไหร่เราจะเจอบอสวะเนี่ย ไป โอเค ตัวแรกไปแล้ว ตัวที่สองโอ้มันใช่สายฟ้ามา ไป โอเค มันเหมือนเดินซ้ำไปทับไปก็ทับมานะคะทุกคนแต่ว่ามันจะมีทางให้เราไปได้นะอ่ะให้เราเลี้ยวเอ๊ะ มันมีบันไดให้เราปีนขึ้นเราปีนขึ้นไปก่อนจ้า ตรงเนี้ยเมื่อกี้ฟังยังไม่เห็นมีบันไดเลยอะ โอเค นี่ไง มีขีบมึงแล้ว ยังไงของมันวะเนี่ย กับดักเคลื่อนย้ายอีกแล้วจ้า เฮ้ย เห็นหีบแล้วเหนื่อย ไป อ่ะ ไป โอเค ขึ้นไปกัน อ่ะเก็บของ โอเค ไขพิธีกรรมอุ้ย ออกมา ไปหนี โอเคเราหนีโอ่งก่อนนะจ๊ะ โอเคไป ลงไป หีบอีกแล้ว โอ้ยหีบอีกแล้ว ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ โอเค ไปรูดปื๊ด โอเค ไป โอเค โอ้ยกับดักขึ้นย้ายอีกแล้ว ไปค่ะทุกคน โอ้โห ไป เปิดมาไม่รู้กี่หีบเลยเนี่ย เอ้ยอะมันมีบันไดขึ้นมาแล้วอะ โอ้ย อยากจะเก็บของนะแต่แบบ มันไม่ได้อะ โอเคไผ่พี่กำ โอเค ตรงเนี้ยฟางมาตอนแรกอะมันยังไม่มีบันไดนะคะทุกคนตอนนี้มันมีบันไดมาให้ฟางแล้ว โอ้ย เปิดหีบจนตัวเองงงอะ งงว่าแบบ จะไปทางไหนอะ ไปค่ะทุกคน โอเคเราปีนขึ้นมาข้างบนแหละ อ่ะ นี่ไงมันมีคันโยกให้เราสับนะคะทุกคนไป โอเค ก็ไม่รู้นะว่าจะเจออะไรอ่ะ โอเค ต้องมีอะไรบางอย่างแล้วแน่เลยอ่ะหรือว่าเอ๊ะจุดลูน เก็บ นั่นไงไม่น่าห่วงรูนเลย หรือว่ากลไกเมื่อกี้ที่เราสับอ่ะมันจะเป็นประตูข้างหน้าที่เราเปิดไม่ได้อ่ะ อาจจะใช่นะ โอ้ย ระวัง ไฟ ระวังฟัง ไอเนี่ยทำเสียจังหวะอีกแล้วไป มันอาจจะเป็นกลไกประตูข้างหน้าก็ได้นะคะทุกคนที่เราสับไว้อะ ไป เราย้อนกลับไปดูประตูข้างหน้ากัน โอเค ไป นี่ไงประตูมันเปิดแล้วถ้าเราพักผ่อนแล้วประตูมันยังเปิดอยู่ไหมอะ ลองดู โอเคขอพักผ่อนก่อนนะคะทุกคนคือเลือดเนื้อเชื้อไข ทุกอย่าง มันยังเปิดอยู่นะจ๊ะ ไป แสดงว่าห้องนี้แหละที่เราจะไปสู้กับ นักสู้ผู้พิทักษ์สุสานนั่นไง ม่านแบบนี้ชัดเลย ไปจ้ะ เฮ้ ไปซัมมอน เฮ้ สร้างดินแดนคาถาไปเติมเวท มา ไป ไปใช้เวทอาสูรไปเลยชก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 ไป ตายแล้วนักสู้ผู้พิทักษ์สุสาน เราได้ทุรีเราบุรุษโจม จู่โจมพิเศษนะคะทุกคนตกร่อง โอเค เฮ้ย เรียบร้อย